สวัสดีครับ อยู่กันในเกม Princess Connect Re: Dive กับผม Valeforu เช่นเคยนะ มา ก็กลับมาพบกันอีกครั้งครับ กับคอนเทนต์รีวิวตัวละครที่จะเข้ากาชาตู้ต่อไป ในที่สุดก็มาถึงสักทีนะ เวลานี้ตัวละครที่ทุกคนรอคอยกัน
バカンスだからって妥協はしないわ。優雅に全力で行くわよ。
Saren Summer ครับ เป็นตัวละคร 3 ดาว ระดับ limit นะ อ่ะ ก็จะเข้าเซิร์ฟไทยในวันที่ 26 พฤศจิกายนนี้แล้ว อีกแค่ 2 วันเท่านั้นครับ เอาจริงๆ <laughs> ผมไม่รู้ว่าจะทำคลิปรีวิวนี้ยังไงดีนะ <laughs> คิดว่าคนส่วนใหญ่อะก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วว่า Saren Summer ทำอะไรได้บ้างใช่ไหม เป็นตัวที่กระแสมาแรงมาก มาตั้งแต่ ครึ่งปีที่แล้วได้มั้ง ผมจำได้ตอนนั้นตู้ยุยปีใหม่อ่ะ กระแสก็มาละ แบบ เก็บเพชรไว้รอซาเรนเนี่ยเก็บเพชรไว้รอซาเรน <laughs> ผมก็งง มายังไงกระแสนี้ คือกว่าซาเรนจะเข้าอ่ะ อีกตั้งครึ่งปีใช่ปะ จะเก็บเพชรรอนานอะไรขนาดนั้น มา เข้าเรื่องกันครับ Saren Summer เป็นตัวละคร support ที่ยืนอยู่แถวกลางนะ ตามตารางนี้เลย ข้างหน้าของซาเรนคือโยริ แล้วก็คนที่ยืนอยู่ข้างหลังจะเป็นตัวของพุดดิ้งฮาโลวีน คือซาเรนร่างนี้เป็นตัว sup ที่ถูกเรียกว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่เก่งที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้ ตอนนี้เซิร์ฟญี่ปุ่นกำลังจะครบรอบ 4 ปีแล้วใช่ปะ ก็ยังไม่มีตัวละครไหนที่มีความสามารถเหมือนกับ Saren Summer เลยครับ ตัวที่สามารถใช้แทนได้แบบจริงๆจังๆ ก็ยังไม่มีเหมือนกัน อ่ะ พูดได้เต็มปากเลยว่าเป็นสุดยอดตัว top tier ของเกมนี้เลย โอเค ถ้างั้นมาดูกันว่าซาเรนร่างนี้ทำอะไรได้บ้าง เริ่มจาก UB Summer Bright Frost สกิลนี้ครับ จะ buff พลังโจมตีทั้งกายภาพทั้งเวทมนต์ แล้วก็จะ buff เร่ง speed ระดับใหญ่ให้กับทุกคนที่อยู่ในปาร์ตี้ อ่ะ ที่เลเวล 136 ครับ จะ buff โจมตีได้อย่างละ 1,439 แล้วก็ buff เร่ง speed ได้ถึง 50% เลย ซึ่งระยะเวลาของแต่ละ buff อ่ะจะอยู่ที่ 12 วินะ ถือว่าค่อนข้างแปลกครับ เพราะปกติอ่ะถ้าเป็น UB ระยะเวลาของ buff แล้วก็ debuff จะอยู่ที่ 18 วิใช่ไหมอ่ะ อันนี้แสดงว่าทีมงานก็รู้ว่า Saren Summer อ่ะโกง <laughs> ก็เลยให้มาแค่ 12 วิเนาะ ต่อไปครับ เดี๋ยวขอข้ามมาเป็น skill ที่ 2 ก่อนเนาะ skill ที่ 2 Bright L skill นี้ก็เป็น buff อีกละ จะ buff พลังโจมตีกับ critical ทั้งแบบกายภาพแล้วก็เวทมนต์ครับ buff ขึ้นมาเล็กน้อยให้กับทุกคนที่อยู่ในปาร์ตี้เหมือนเดิม แต่ skill เนี้ยจะ buff ได้เบามากๆเลยนะ พลังโจมตีอ่ะได้แค่ 343 เอง แล้วก็ critical ได้อีกอย่างละ 20 หน่วย แล้วก็ buff นี้ครับจะอยู่ได้ 12 วิเหมือนเดิม โอเค มาถึง skill หลักกันละ Splash Trolling skill นี้แหละที่ถูกเรียกว่าโกงที่สุดในเกมครับ ความสามารถคือ gen gauge TP ระดับใหญ่ให้กับสมาชิกทุกคนในปาร์ตี้ แค่นี้เลย สั้นๆง่ายๆ แต่ได้ใจความ โดยที่เลเวล 136 ครับ จะ gen gauge ให้ทุกคนได้ถึง 345 เลย คือพอรวมกับค่า stat TP ของแต่ละคนแล้วอะเรียกว่า gen gauge ได้มาเกือบครึ่งหลอดเลยครับ แถมซาเรนะยังใช้ skill นี้เป็น skill แรกด้วยนะ ก็ทำให้ยิ่งเพิ่มความโกงขึ้นไปเป็นทวีคูณเลย แต่ว่าก็ใช่ว่าจะมีแต่ข้อดีอย่างเดียว ข้อเสียก็มี ก็คือ skill เนี้ยกว่าจะแสดงผลได้เรียกว่าค่อนข้างช้าเลยครับทำให้สามารถโดนขัดได้ง่ายนะ แล้วก็ pattern การใช้ skill ก็จะเป็นแบบนี้ คือ Gen TP อ่ะจะใช้ได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับ ต่อหนึ่งการต่อสู้ เรียกว่าถ้าโดนขัดได้นี่จบเลยซาเรนไม่เหลืออะไรละ เพราะว่า skill ที่2อ่ะก็ buff ได้น้อยมากๆใช่ไหมUB ถึงจะดี แต่ว่าก็ไม่ได้ใช้กันได้บ่อยๆอ่ะ เพราะว่า buff ของ UB อยู่แค่ 12 วิใช่ไหม ถ้าเป็น 18 วิอ่ะจะเป็นคนละเรื่องเลย แต่ถึงจะเป็นแบบนั้นแค่นี้ก็ถือว่าโกงมากแล้วครับ พิสูจน์ได้จากเซิร์ฟญี่ปุ่นอะตั้งแต่ซาเรนร่างนี้เข้าเกมมาไม่เคยตก meta เลยนะ ได้ใช้ตลอดครับ คนที่ไม่มีซาเรนนี่พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า อยากได้ซาเรนร่างนี้มากๆ ของก็ต้องมีจริงๆ ไม่เชื่อลองดูจากคะแนนของทางเว็บไซต์ครับ อันนี้จากเว็บของ Game Wish นะ เห็นไหมคะแนน 10 เต็ม 10แล้วก็คะแนนแยกย่อยครับ หอคอยลูน่า อารีนากับ clan battle สูงกว่าระดับ S ทั้งหมดเลย อ่ะ คราวนี้ลองมาดูคะแนนจากทางของแอปมีเดียกันบ้าง แอปมีเดียครับ ให้ซาเรน Summer SSS ทุกคอนเทนต์เลยนะ เป็นไง ของเขาดีจริงๆ Saren Summer โอเค มาพูดถึงแต่ละคอนเทนต์กันบ้างว่า Saren ดียังไง เริ่มจากของ dungeon กับหอคอยลูน่าก่อนกันละกันเนาะ การที่เรามี Saren Summer ครับ จะทำให้เราเก็บเกรดได้ง่ายขึ้นมากๆนะ เวลาที่ dungeon ใหม่ๆเข้ามาในอนาคต Extreme 3 Extreme 4 จะสู้กับบอสต้องเก็บเกรดตัวละครทีละ 20 ตัว 30 ตัวเลยใช่ปะ ถ้ามี Saren นี่ง่ายเลยครับ หอคอยลูน่าก็เหมือนกันนะ เวลาที่ชั้นใหม่ๆเข้ามา เกรดเราตอนเริ่มต้นอ่ะจะเป็น0ใช่ไหมจะจัดทีมก็ลำบากครับ ตัวฮิวไม่ทันใช่ไหมถ้ามี Saren ก็สบายเหมือนกัน ต่อมา ใน Clan Battle อันนี้ก็เรียกว่าจำเป็นสุดๆครับ ใช้เล่นได้กับหลายทีมมากๆยิ่งตอนเนี้ยของเรามีปัญหาตรงที่เวลาบอสเลือดเหลือน้อยใช่ไหมบอสใกล้ตาย ไม่มีใครอยากตีอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวคะแนนตกใช่ไหมไปสู้กับบอสตัวต่อไปเวลาเหลือไม่เต็มต้องเก็บเกรดใหม่ใช้ UB ได้น้อยลง ก็สามารถเรียกใช้ Saren ได้เลยครับทำให้เร่งเกรดได้ไวนะจบบอสไวก็จะเหลือเวลาเยอะขึ้นใช่ไหมเวลาสู้กับบอสตัวต่อไป ต่อไปพูดถึงใน arena กันบ้าง ก็แน่นอนครับว่า Saren สามารถเร่งเกรดให้กับทีมของเราทำให้เราเป็นฝ่ายได้เปิดก่อนนะ แล้วก็ยิ่ง เดี๋ยวครับ อีกไม่ถึง2เดือนตัวละคร6ดาวก็จะเข้าแล้วด้วยนะ Saren ก็ยิ่งโคตรจำเป็นเลยครับ ใช้ทำ combo ได้ด้วยกันดีมากๆ ทั้งตัวของแคล6ดาวหรือว่าลีโน่6ดาว
興味深い
ตามนี้เลย
あれば憂いなし。
これぞ究極の効率。ぶっ飛ばしてあげるわ。貫けボルテクスストリーム。
私も続きます。全力決めるんだから。裁きの雷、ジャッジメントジャベリン。私が守るわ。サマーブライトフォース。行くぞ生徒たち。物の哀れを知りたまえ。
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยคือการที่เรามี Saren Summer จะทำให้เราสามารถจัดทีมที่ปกติไม่สามารถเล่นได้ ทำให้เล่นได้นั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น ทีมที่ให้มุยมิยืนหน้าสุด คือปกติถ้าเจอบอสโหดๆหรือว่าด่านโหดๆมุยมิคงยืนแทงหน้าสุดไม่ไหวใช่ไหมตายก่อน แต่พอมี Saren ครับทำให้เราสามารถจัดทีมแบบนี้ได้ง่ายขึ้นทำให้มุยมิใช้ UB ได้ทันนะ ตีฟื้นเลือดกลับขึ้นมาได้ เราก็รู้ๆกันอยู่ใช่ไหม ถ้ามุยมิยืนหน้าสุดได้จะส่งพลังขนาดไหน ทำให้อยู่ในโหมดของ UB ได้นานขึ้นครับ ทำ damage ได้ต่อเนื่องกันแรงสุดๆ แล้วก็ทำให้พวกตัว sup กับตัว heal ใช้ UB ได้เร็วขึ้นไปด้วยนะ
姉さんの本領よ。
ทำให้การเล่นทีมเสถียรขึ้นนั่นเอง
セブンスヘブン。
行くぞ生徒たち。物の哀れを知りたまえ。
แล้วก็แน่นอนครับว่าเป็นตัวที่จำเป็นมากๆนะสำหรับแคลปีใหม่ อีกหนึ่งตัวละครที่เรียกว่า ทุกคนต้องมีกันเลยทีเดียวสำหรับตัวของแคลปีใหม่เนาะ เล่น combo ได้ดีมากครับกับ Saren เพราะงั้น ใครที่คิดจะเปิดแคลปีใหม่ก็ พลาดไม่ได้เลยนะกับตัวของ Saren Summer ในคลิปนี้คือผมอัดไว้ตอนสู้กับบอสของ dungeon EX4 นะ ที่เรียกว่าตอนที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ยโหดขิงๆเลย บอสมี2ตัวครับตัวแรกเลือดถึง70ล้านแล้วก็ตัวที่2เลือด127ล้านเลย แต่ก็นะเสร็จแคลปีใหม่อยู่ดี
行くぞ。これでルナのお友達。
何発でも撃ち込むわ。ニューイヤーバースト。何発でも撃ち込むわ。ニューイヤーバースト。
すごいわね。私が守るわ。
โอเค มาต่อที่เหลือกัน เซนโยของ Saren ครับ ค่า stat เริ่มต้นจะมีพลังโจมตีกายภาพ 80 แล้วก็ฟื้นฟู TP หลังสู้เสร็จอีก 30 ส่วนความสามารถของ skill ที่เปลี่ยนไป skill ที่ 1 Splash Touring จะ gen เกจ TP ครับ ได้มากขึ้นกว่าเดิมจาก 345 เพิ่มเป็น 384 แล้วก็จะ buff พลังโจมตีทั้งกายภาพแล้วก็เวทมนต์อีก 2,466 เลย เรียกว่าปกติก็โกงอยู่แล้วครับ พอได้เซนโยก็ยิ่งโกงขึ้นไปอีกนะ สำหรับเซนโยนี้ก็รอกันปีหน้าก็แล้วกันเนาะ ต่อไป การอัพ rank กับการทำของ อันนี้จะมีให้เลือกอยู่ 3 choice นะ choice แรกก็คือ rank 9ครับ ตามนี้เลย การทำของขั้นต่ำ ทำแค่ไอแคมอนะ อัปเกรดเต็ม ส่วนไอเทมชิ้นที่เหลือ อันนี้ก็แล้วแต่เลยครับ ใครที่คิดจะอยู่ rank 9นานๆแต่ว่ายืนไม่ไหวก็สามารถทำของชิ้นอื่นเพิ่มเติมได้ ต่อไป choice ที่ 2 คือ rank 14 ครับ ขั้นต่ำทำเฉพาะเครื่องประดับชิ้นนี้นะ อัปเกรดไว้แค่ 3 ดาว ก็จะได้ stat ลดค่า TP สูงสุดครับ ต่อไป choice ที่ 3อันนี้จะเป็น rank 13 นะ เหมือนกันเลยก็คือขั้นต่ำทำแค่เครื่องประดับชิ้นนี้ชิ้นเดียว อัปเกรดไว้ 3 ดาว ข้อดีของแต่ละ rank ครับ rank 9 จะตัวบางที่สุดนะทำให้เวลาโดน damage หนักๆก็จะใช้ UB ได้เร็วกว่า rank อื่นๆ แถม rank เนี้ยยังมีค่า TP สูงสุดด้วยครับ ก็คือ 15 หน่วยนะ แต่ว่า stat ลดการใช้ TP จะมีอยู่แค่ 0 ครับ ต่อไป rank 13 อันนี้จะดีกว่า rank 14 ตรงที่ตัวบางกว่านะ แต่ว่า stat ลดการใช้ TP ก็จะน้อยกว่าด้วยครับ ถึง 2 หน่วยเลย rank 14 จะมี stat ลดการใช้ TP เยอะที่สุดนะ ก็คือ 6 หน่วยเนาะ ก็แล้วแต่เลยครับว่าชอบแบบไหนนะ เลือกเอาได้เลย แต่ในฐานะที่ผมเล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นมาก่อนก็ต้องบอกว่า rank 14 ครับ คนนิยมใช้กันเยอะที่สุดนะ แล้วผมก็คิดว่า rank เนี้ยดีที่สุดเหมือนกัน เพราะว่าถ้าเป็น rank 9 อ่ะ ตัวจะบางเกินไปนะ ยิ่งใครอยากจะอยู่ rank 9 นานๆครับ อาจจะต้องยอมเสียเศษเพื่ออัพ Saren ขึ้นมาเป็น 5 ดาว แต่กลับกันถ้าคุณเลือก rank 14 อ่ะ ที่ยืนง่ายกว่าใช่ไหมทิ้งไว้แค่ 3 ดาวก็สามารถใช้ได้เลย ประหยัดกว่าด้วย แถมความเร็วในการใช้ UB อ่ะก็ไม่ได้แตกต่างกันมากด้วยครับ ไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะ เดี๋ยวคุณลองเล่นไปเรื่อยๆก็จะรู้เองครับว่า rank 14 อ่ะใช้งานได้ดีจริงกว่าหรือเปล่านะ เราค่อยตัดสินใจเอาตอนนั้นก็ได้ ส่วนการอ่านในเรื่อง อันนี้จะเป็นพลังโจมตีกายภาพแฮะ คือถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ ตอนแรก Saren Summer จะเป็นบวก defense นะ แต่ที่อันนี้เป็นพลังโจมตีเพราะว่าโดนปรับไปตอน patch rank bonus แบบใหม่ของเซิร์ฟญี่ปุ่นเนาะ ของเซิร์ฟไทยน่าจะยังเป็นบวก defense เหมือนเดิมนะ เพราะฉะนั้นใครที่เล่นแบบจริงจังก็ยังไม่ต้องอ่านเนื้อเรื่องของ Saren ครับ รอให้ปรับ patch ก่อนแล้วค่อยกลับมาอ่านตอนนั้นเอาก็ได้ แต่ใครที่ไม่ซีเรียสจะอ่านเลยก็ได้นะ อยากอ่านมากๆใช่ไหม <laughs> มาม้าซาเรน เหลืออะไรอีก น่าจะหมดแล้วมั้ง โอเค ถ้าใครสงสัยอะไรก็สามารถถามเข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบให้ในคอมเมนต์เนาะ สุดท้ายครับ ควรจะเปิดดีไหมสำหรับกาชาตู้นี้ <laughs> คือพูดมาขนาดนี้แล้วอ่ะ เห็นคะแนนระดับนี้แล้วก็คงไม่ต้องบอกแล้วมั้ง <laughs> ว่าเปิดดีหรือเปล่า ตัดสินใจกันเอาเองแล้วกัน พูดแค่นี้แล้วกันเนาะ ยังเหลืออีกอย่างครับ ไอเทมที่ใช้ทำครับของ Saren นะ ใครที่อยากเช็คดูว่าตัวเองมีไอเทมครบหรือเปล่า แบบพอเปิด Saren ได้มาก็ทำของพร้อมใช้งานได้เลย เหมือนเดิมครับ มีตารางของไอเทมมาให้นะ สามารถอัพได้ถึง rank 14 ของ 3 ชิ้นเลย คัดมาเฉพาะชิ้นที่สำคัญนะ ชิ้นแรก Angel Blade 60 เศษ Solar Sword 80 เศษ Ice Claymore 120 เศษ Chaos Blade 60 เศษ Lightning Blade 70 เศษ Dawn Holy Sword 50 เศษ Great Sword of Sin 50 เศษ Divine Sword Aqua Ruler 50 เศษ Princess Dagger 20 เศษ Aqua Slasher 60 เศษ Spirit T-Bow 30 เศษ ความโศกเศร้าของจันทราเซียว 20 เศษ บังเกิลตัวแทน 40 เศษ กำไลพระจันทร์ 60 เศษ สร้อยคอแห่งความเลื่อมใส 60 เศษ ต่างหูแฟรี่ 70 เศษ Spirit Tear 70 เศษ Glorious King Bangle 70 เศษ ต่อไปตารางที่ 2 ครับ Angel Armor 20 เศษ Mistil Plate 60 เศษ Violet Armor 40 เศษ Maiden Coat 25 เศษ Red Queen Dress 25 เศษ Feather Wall 20 เศษ Royal Guard Hat 25 เศษ Empress Shield 40 เศษ Guardian Shield 40 เศษ โล่กลมแผนที่ดารา 50 เศษ Paladin Gift 40 เศษ Angel Boot 80 เศษ Ferial Boot 40 เศษ แล้วก็ Inferno Grief อีก 25 เศษ โอเค ก็มีประมาณนี้เนาะสำหรับการรีวิวตัวละคร Saren Summer ครับ ถ้างั้นสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน และเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย